สวัสดีครับ อยู่กับผม NYGTV และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Half-Life 2 นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้มาเจอกันตั้งนาน 2 สัปดาห์แล้วมั้ง ก็นานพอสมควร ตอนนี้ก็ได้เวลาว่างกลับมาทำแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย น่าจะเซฟนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด Let's go ช่วงที่ผมอัดคลิปตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เกมกำลังลดราคา Summer Sale พอดีนะ ก็ขอให้มีความสุขกับการซื้อเกมกันนะครับ จากครั้งที่แล้วเราหนีพวกคอมไบน์มาได้แล้ว เราก็ให้กลุ่มต่อต้านติดอาวุธให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีปืนละ นี่ผมจำในเรื่องไม่ได้แล้วเนี่ย ผ่านไป2 สัปดาห์ ไม่ได้กลับมาเล่นเลย ผมก็ลืมไง ไม่ใช่มันลืมหรอก ผมพยายามหาเวลาว่างอยู่ เอาจริงก็ลืมไปแหละ จะทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำ ไป ตอนนี้เราอยู่ในฐานอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นทางไปเก็บ supply แต่ว่าผมขอไม่ไปแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ของยังฟูลอยู่ เฮ้ย ซอมบี้ ไป ไม่ได้เล่นนาน ยังมันอยู่เหมือนเดิม อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ถัง เฮ้ย เราหมุนตัวกลับไปยิงได้ไหม ไม่ได้ เอาไปต่อ เอ้ย ปืน วิ่ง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  เฮ้ย กดรถ ลืมปุ่ม ไม่ชินเลย ไม่ได้เล่นนาน โอ้ย รีโหลด ไปต่อ ยังมันเหมือนเดิมเลยเนี่ย เดี๋ยว ทางนี้ โอเค ไปต่อ เกาะผมหายแล้วอะ อันนี้ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย มันมีปืน อะไรเนี่ย ต้องไปทางไหนวะเนี่ย มันก็ทางตันนี่ อันนี้อะไรอ่ะ มันมีแท่น เดี๋ยวนะ มันมีจุดให้เราเหินได้ แต่เราต้องไปทางไหน ผมหาก่อน ทางไหนวะ นี่ปะ มันมีทางอยู่ นี่ไง ลงอ่ะ กดอะไรวะ กด E ไป เนี่ย นี่ ได้ละ ไปเร็ว เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้โห มันก็ยิงไม่หยุดเลยนะ ไอ้พวกนี้ โอ้ย ขับอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนี่คุมไม่อยู่แล้วเรือ ไป เหินไปเลย เดี๋ยวถ้าจบเกม จบซีรีส์ของเกม Half-Life นะ จะมีเกมต่อไปที่เตรียมตัวแล้วแหละว่าจะทำ แต่เดี๋ยวจะยังไม่บอกแล้วกันว่าเกมอะไร แต่บอกเลยว่ามันแน่นอน ไป โอ้ เราถึงจุดนี้แล้วเหรอ งงสินะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวก็ได้รู้ครับ ผมจะไม่สปอย ผมเคยเล่นแล้ว แต่ว่าผมมาอัดอีกทีนึงให้คนดู ก็เอาง่ายๆตอนนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ที่มันจะไล่ยิงเรา และตอนนี้แหละเราจะได้สู้กับมัน เพราะมันทางตันเราเลยต้องสู้ ปกติเราต้องหนีอย่างเดียวใช่ไหม ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เรามีปืนแล้ว ไม่ต้องกลัวละ เอ้ย มันทิ้งระเบิด ชอบทิ้งระเบิดจังเลย พวกเฮลิคอปเตอร์ จังหวะนี้แหละเรายิงได้อยู่ กระสุน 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 เอ้ย ลืมดูเลือด โอ้โห เลือด ป่า ผมลืมดูเลย นี่ถ้าไม่เห็นก่อนนี่ผมตายแล้วมั้งเนี่ย ผมจำได้ว่ามี supply อยู่ มีปะวะ นี่ไงได้ละ โห เกือบตายละ ไปไหนแล้วเนี่ย มาดิ ยิงสู้ มาดิ เอาไงอะ กระสุน กระสุน เฮ้ย ยิงแรงมากเลย เอ้ย จังหวะนี้แหละมันทิ้งระเบิด เราจะยิงมันได้ มา โอ้ย ระเบิดหลบก่อน ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย มันทิ้งระเบิดอย่างนั้นเลยเหรอ เวน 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 วิ่งดิ โอ้โห ดูมันยิง เมื่อกี้ยังทีละลูกนะ นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย โหดไปไหนเนี่ย โอ้โห เสียงระเบิดตูมตาม ตูมตาม ไม่หยุดอีก เร็วเร็วเร็ว พังดิ เรียบร้อย โอ้โห ตูมตาม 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 เรียบร้อย พังไป คิดจะมาสู้อะไรกับกอร์ดอน ไปกันเถอะ เราทำหน้าที่ของเราต่อ เสร็จแล้วแล้วก็เปิดประตูแล้วเราก็ไปกันต่อ โอ้ supply โอเคจอด แป๊บหนึ่งนะ เสียงผมว่าเสียงดังไปมันดังในหูผมอะตอนนี้ขอเบานิดนึงแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะ ไป หมุน เสร็จยัง นานจังวะ โอเคเสร็จไป ขึ้น แล้วไงต่อ อันนี้ ทางนั้นเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องไปทางไหน ทางนี้เหรอมั้ง ใช่ปะ ไม่ใช่นี่ก็ทางตัน กลับ หรือว่าผมต้องขึ้นไปทางนั้นปะเห็นมีทางอยู่นี่ไง น่าจะใช่ลองดู อ๋อหมุนดิหมุน โอเคไป เอา ผมคงไม่ต้องเอาเรือขึ้นไปก็ได้มั้งหรือเปล่า ไม่รู้เอาเรือไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวเรือหาย ไว้ไหนโอ้ย โอ้ยเกม FPS drop เฉย มีไหมอะ เปลี่ยนปืนก่อน ปืนนี้เหมือนจะไม่ work โอ้ยจะเอ๋เต็มเลย อย่างนี้ต้อง เอาลูกขนุนไปแดก หมดยัง โอเคลูกเดียวหมดโอ้ยยัง มึงไม่ต้องมาเนียนเรียบร้อยไปไงต่อ อ้าวให้มาทำอะไรเนี่ย มันใช่ใช่ไหมมันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ เอาไงต่อผมขอเก็บ supply ก่อนใกล้ตายละ ไป หมดละไป ลุยกันต่อ โอ้โหตกใจ ไปตามทางเลย จึ๊บ ไปทางนี้ โดดดิ น้ำตก โอ้ว้าว แล้วเราก็เปิดประตูเขื่อนสับสวิตช์ลงมา แบบนี้ นี่ไง แค่นี้แล้วก็เปิดประตูได้แล้ว เสร็จแล้วกลับไปที่เรือต่อ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงรู้มันหมดแล้ว เพราะผมเล่นมาแล้วนั่นเอง ถ้าผมไม่เล่นผมก็คงจะใช้เวลานานกว่านี้ในการจบ chapter นะ ผมก็เลยต้องมีการซ้อมมาก่อนล่วงหน้านิดนึง เล่นให้พอรู้เนื้อเรื่องแล้วก็มาลงคลิปอีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมทำอย่างนี้ทุกเกมเลยที่เป็นเกมในเรื่องเล่นก่อน ยกเว้นบางเกมอ่ะผมจะ ทำสดๆเลย เราไปทางนี้นะ โอเค ไป บางฉากผมก็ลืมอ่ะ ไม่ได้จำได้ทุกฉากหรอก อ๋อ ความเฉยเลย เมื่อกี้ยังไม่แรงไปเหรอ มาเอาใหม่ เริ่มเลยตรงนี้เลย ไป เรียบร้อย ได้ไหม ชืบ โคตรสูงเลยโดดลงมาได้ไง เอ้า อ๋อ ตกใจ โหลด checkpoint นึกว่าเกมค้าง โอ้ย โอ้ย อ้าว ทำไมภาพเปลี่ยนไป โอ้ย กราฟิก bug อีกแล้ว โห ใช่ไหม โอ้โห ภาพกากเลย กราฟิกผม bug นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย เดี๋ยว part นี้คงต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนอะ เดี๋ยว part หน้าผมมาแก้แล้วกัน โหลด checkpoint ทีไร ภาพแบบนี้ทุกทีเลย อันนี้เป็นกราฟิก bug นะ ภาพมันจะแบบ โคตรกากเลยตอนเนี้ย เอาละ หมดหน้าที่ของเรือแล้ว ต่อจากนี้นะครับ จะไม่ใช่การบู๊อะไรขนาดนั้นแล้ว จะเป็นกลายเป็นเกม horror แทน มันจะแบบ horror ขึ้นมาทันที เอาละ นี่นะครับ อันนี้เป็นฐานทัพลับของ อีไลนะครับ เข้ามา โอ้โห ผมดูไม่ได้เลย กราฟิกแบบโคตรกาก
We've got something.
ตรวจสอบเราอยู่โอเค
Okay, it's human.
เป็นมนุษย์
Hello?
สวัสดี
Take it easy in there. You're safe now.
สบายใจได้คุณปลอดภัยแล้ว
You'll have to forgive the scanning process. We can't take any chances.
ไม่ต้องกังวลกับกระบวนการสแกน
Dr. Freeman?
ฟรีแมนเหรอ
Gordon Freeman? Is that you?
นั่นคุณใช่ ไหม
You've made it here this quickly.
คุณมาที่นี่เร็วมาก
Well, Eli is going to be amazed, not to mention relieved.
อีไลจะ ต้องแปลกใจแน่นอน
I'm Dr.
เรามาไว
Mossman, Dr.
มากกว่าที่มันคิดนะ
Judith Mossman. I've been hearing about you since long before the Black Mesa incident.
อันนี้คือมอสแมนผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะผมก็อ่าน
Oh, Black Mesa. I do so envy <laughs> you working with Eli and Dr.
ตามที่ผมเข้าใจ ที่นี่ เป็นแบ็กเมซ่า
Kleiner when they are at the top of their field.
ใช่ไหม
Ah, there we go. You can come through now.
เป็นแบ็ กเมซ่าอันใหม่ ฐานทัพใหม่อะ แบล็กเมซ่าเก่า
I'll take Eli right away.
เหมือนจะโดนถล่มไปแล้วในภาคหนึ่ง
He'd never forgive me if I kept you <laughs> waiting.
โอเค สวัสดีครับเจ๊ โอเค ภาพกากไปเลยอะตอนเนี้ยไม่มีเงาเลยอะเดี๋ยวผมจะไปแก้ใน part หน้าแล้วกัน
We could certainly use the extra help around here. We've covered a lot of ground in the last few months, but things would go so much faster if we had more people with
2-3 เดือนมานี้เราต้อง ปลูกพื้นฐานไว้ มากแล้ว แต่ถ้าคนของเราได้รับการฝึก อบรม
We're closing in on a reliable local teleport technology, something the Combine still hasn't mastered.
เราใกล้ทำ สำเร็จแล้วโดยใช้เทคโนโลยี teleport
Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model, but they failed to factor in the dark energy equations. They can tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation.
ช่างมันแล้วกัน
If they knew what <laughs> we were doing with entanglement...
ยิงเจ๊ได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้เด้อ
Oh. <laughs>
ฟาดหัว
Listen to me. I sound like a postdoc.
ปิดเร็ว ไปเร็ว
I'm just so excited to think that we'll finally have the <laughs> chance to work together.
ระหว่างนี้ดูไปแล้วกันนะผมขอพั กดื่มนมนิดหน่อย
This way, Dr. Freeman.
โอเค มาแล้ว เอาไปต่อ เอามาดิ เอาแล้วมันไม่มา เฮ้ย อย่าบั๊กนะ เฮ้ย
Where was I?
อ๋อ อะไรวะ นึกว่าเกมบั๊ก
Oh, yes. Dr. Kleiner compressed the Xen relay far beyond anything he imagined in Black Mesa.
ตกใจ เกมบั๊กนี่แย่นะ ผมไม่ได้ตัด ต่อด้วย
We figured out how to use Xen as an unexpressed axis,
ถ้าผมลงคลิปส่วนใหญ่ผมจะไม่ตัดนะ
effectively a dimensional slingshot,
เพราะว่า ตัดไม่ ได้จริงๆ
so we can swing around the border world and come back in local space without having to pass through.
มัน render นาน คอมไม่แรงนะ เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อคอมใหม่
Oh, here's Eli now.
All right, good. Keep that
มาละ เรามาหาอีไลละ โอเค
Eli, look who I found in the airlock.
Gordon Freeman. <laughs> Let me get a look at you, man.
โอ้ ย
My God, you haven't changed one iota.
คุณไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด
How do you do it?
เป็นไง บ้าง
Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the resonance cascade. <laughs> I never thought it would take you this long to get back to me.
อันนี้ก็คืออีไล ก็ น่าจะรู้แล้วนี่หว่า part ที่แล้วก็
Welcome to the lab, anyway.
เจอแล้วไม่ใช่ part ที่ แล้วดิ part แรกๆเลยที่เราอยู่กับด็
It's not Black Mesa, but it served us well enough.
อกเตอร์
It's going to be a lot more like Black Mesa with Gordon here to help.
อะไร วะไคลเนอร์ปะ
Right you are. MIT graduates are few and far between these days.
อะไรเนี่ย
We'll get you out of that hazard suit and back into your lab coat where you belong.
มันก็บทพูดก็ คุยกันแบบดีใจ นั่นแหละว่าเจอกอร์ดอนอีกครั้ง หนึ่ง
Let me just finish up some work and I'll see what I can dig up.
หลังจากที่ไม่ ได้เจอนาน ผมก็มีอะไรทำอะนะ
Dr. Freeman,
ก็เล่นไปมั่วซั่วนี่แหละ
it's been a real honor. I'm looking forward to working together.
อ๋อ โอ้ย นี่รูป
Feel free to look around.
นี่มันอีไลสมัยหนุ่มๆ นี่ก็แม่ แต่ผมไม่รู้เนื้อเรื่องนะว่าแม่ของอเล็กคือใคร อันนี้ก็คืออเล็ก เผื่อใครจำไม่ได้อเล็กคือใคร อเล็กคือไอเด็กผู้หญิง
Guardian, don't you? That picture and Alex were all I managed to carry out of Black Mesa.
ที่มันอยู่กับเราอะ เราได้เจอมันยังวะ จำไม่ได้ เจอแล้วนี่หว่า ที่มันช่วยเรา
Oh, Dr. Freeman, you should stay with Eli.
อ๋อเอาไม่ให้เข้าโอเค
Go on.
ไล่ออกมันไล่เราไปเราก็ไปนะมันทำอะไรของมันวะไล่เราออก
I'll rejoin you shortly. You go ahead, Dr.
มันต้องมีความลับอะไร แน่ๆอ่ะไงต่ออี
Spend some time with Eli. I'll be back as soon as I...
Fine scientist, Judith.
ไล
She was up for your job at Black Mesa, but you edged her out with your Innsbruck experience.
อืมโอเคเข้าใจแล้วเฮ้ย
Oh, Gordon.
อะไรอ่ะ
The Vortigaunt said you were here.
เอ้าอเล็ก เอ้ยหวัดดีอเล็กไม่
Can't believe you made it so quickly on the portal.
เจอกันนานเป็นไงบ้าง
I believe he broke your record, honey.
Well, he earned it. I guess you proved you can handle yourself out there.
ดูอเล็กไม่ได้ เจอนานไม่ได้เจอกันตั้งหลาย
There's nothing Gordon can't handle,
part เลย กี่ part แล้วเนี่ย
with the possible exception of you.
ที่เราต้องหนีจาก Combine เนี่ย
Dad, please.
ถ้าจำไม่ผิดเราอายุเท่าอเล็กเลยนะตอนเนี้ยจริงๆอ่ะเราแก่กว่าอเล็กนานแล้วครับแต่ว่าในภาคแรกอ่ะเหมือนไอเนี่ยไอกอร์ดอนมันไปติดอยู่ในต่างมิติ
Take a look at this, Gordon.
ถ้าจำไม่ผิดอะนะอุ้ยมุมดีมุมดีจังเลยทำเรื่องมันวะอันนี้มากำลังทดลองเฮ้ยปิดได้ด้วยเอาเฮ้ยนี่ปิดแม่งเลยไม่ต้องทำแต่ละคนเขาทำอะไรกันเนี่ยแล้วกอร์ดอนต้องทำอะไรเนี่ยอ่ะงั้นเรานั่งดูอเล็กเรามาดูตูดอเล็กกันนะครับจิ้มมาจิ้มจิ้มเข้าไปกดกดกด
Alex, I thought you were on watch.
อเล็ก
The Vortigaunts relieved me so I could come see Gordon.
ไอ้นี่มาละ
Anyway, I should be in here working on the portal.
I have the repairs well in hand.
ไอ้สองคนนี้ไม่ค่อย
Someone misjudged the capacity of the Combine thyristor.
ถูกกันเท่าไหร่ไอ้อเล็กกั
<laughs>
บ
Are you blaming me?
มอ สแมน
No.
ไม่รู้มันชื่อมอสแมนไหมมันชื่อมัน
It was a calculation error, not a mechanical problem.
แปลกๆคนอะไรชื่อมอสแมนหรือมัน
Then maybe you should let me do the calculations next time as well as installing it.
อาจจะมีชื่อนี้จริงๆผมก็ไม่รู้หรือ ผมอ่านผิดเอง
Alex, really? Sometimes I think you deliberately misunderstand me.
ทุบ คอมทุบทุบ
<clears throat> Alex, why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity gun?
ไม่มีพาไปฝึกใช้ ปืนแรงดึงดูดล่ะ
Sure. Come on, Gordon.
โอ้แน่นอนทางนี้
Let's go have some fun.
ไปสนุกกันดีกว่า
The zero-point energy field manipulator is not a toy.
Zero Point Energy ไม่ใช่ของเล่นนะเล็ก
Let's get out of here.
เออออกไปจากที่นี่กันเถอะโอเคไม่ถูกกันจริงๆนะเนี่ยไอเจเนี่ยกับไออเล็กเนี่ยโอ้ยแต่ผมเสียดายอะภาพมันกากอะ
So I see you've met Dr. Mossman. She's one of the main reasons I spend so much time outside.
ไป
You should hear her drone on about how it should have been her in the Black Mesa test chamber that day.
เออไม่ต้องพูดแล้วไปเหอะ
I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here.
เร็ว เร็วเร็วไปไป นี่
That's the old passage to Ravenholm.
นี่คือเส้นทางเก่าไป ลาวินโฮม
We don't go there anymore.
เราไม่ไปที่นั่นอีกแล้วลาวินโฮมคืออะไรกันแล้วไงต่อทางนี้เดินช้าจริงๆเลยเล็ก
Come on.
ไปลุยกันเลย ปืนลั่นปืนลั่น checkpoint ตูดตูดตูด มา
So, here we are.
เรามาถึงที่นี่แล้ว ที่ทิ้งเศษเหล็ก เอาแล้วครับ ต่อจากนี้เราจะได้ใช้ปืน Zero Gravity อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ มันเป็นปืนแรงดึงดูดนะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้จบแค่นี้ก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ